จะพาเพื่อนๆไปทานร้านอาหารอีสานแบบพรีเมียมเชฟของร้านนะครับมีดีกรีการันตีจากรายการ Iron Chef นะครับผม อืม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 เคี้ยวไปร้อยครั้งหมูกรอบยังไม่หยุดกรอบเลยอ่ะอร่อยมาก คุณพระบอกเลยว่าคนเยอะมากๆนะครับถ้าไม่โทรจองเนี่ยระวังพลาดแน่ สวัสดีครับจะบอกวันนี้พิเศษสุดๆนะครับเพราะว่าจะพาเพื่อนๆไปทานร้านอาหารอีสานแบบพรีเมียมเชฟของร้านนะครับมีดีกรีการันตีจากรายการ Iron Chef นะครับผมแซ่บๆเลยครับแบบอร่อยแบบสุดๆเออ
แบบลำ
แบบลำสุดๆอร่อยจังฮู้ตัว delicious เลยโอเค ให้มันครบทุกภาษาตั้งแต่ไทยอังกฤษอีสานเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันเลยดีกว่าครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าอาหารอีสานนะเป็นอะไรที่ทานได้ง่ายมากทานได้ทุกวันทุกเวลาเลยนะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพวกส้มตำตำไทยตำปูตำปลาร้าแกงอ่อมแกงโฮะเอ๊ะแกงโฮะไม่ใช่อีสานนี่ <laughs> แล้วก็โดยเฉพาะร้านนี้ครับร้านครัวบุญปากก็จะมีความอร่อยแบบที่เป็นพื้นบ้านแต่ว่าเป็นพื้นบ้านพรีเมียมนึกออกปะปูกระเบื้องไฮโซ นอกจากเมนูทั่วไปครับร้านนี้ก็จะมีเมนูที่เป็นเฉพาะฤดูกาลด้วยนะครับผมอย่างเช่นถ้าเกิดฤดูฝนเนี่ยก็จะมีไข่อึ่ง ใช่ไหมอึ่งไข่อ๋ออึ่งไข่เดี๋ยวเราไปชิมอาหารกันเลยดีกว่าครับจานแรกเลยต้องตำหลวงพระบางนะครับเส้นมะละกอเขาอ่ะจะไม่ตำแบบบ้านเราเนาะจะเป็นสไลด์นะครับรสสัมผัสรสชาติจะต่างกัน
อึ่งไข่ ไหนลองยกเส้นให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่าประมาณไหน เฉพาะเส้น
อืม อ๋อ จริง กรอบจริง มันมีความคุ้งปลาร้าก่อนตอนแรกแต่ว่ามันไม่ได้ปลาร้าที่แรงแต่เป็นปลาร้าที่ดีปลาร้าเกรดไฮโซปลาร้าพรีเมียมเลยเมนูยอดฮิตอีกเมนูครับหมูสามชั้นทอดน้ำปลาเขาบอกเลยว่าหมดไวด้วยนะครับถ้าจะมาตอนเย็นๆน่ะอาจจะต้องสั่งไว้ก่อน ต้องกินพร้อมใส่แจ่วด้วยเบาๆหนึ่งกลุ่ม อืม อร่อยแบบ เหมือนว่าพอแปะแจ่วปุ๊บอะครับมันกลมกับตัวเนื้อของหมูอะอร่อย อ่ะอันต่อไปยำแหนมอะตอนเด็กคือชอบที่สุด หนังหมูคือดีเขาปรุงเขาคลุกทุกอย่างแบบ อร่อย แหนมทอดเอ้ย
ไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอก อืม แนะนำให้กินตอนร้อนเลยอร่อยมากถ้าเกิดกินไส้กรอกอีสานนะเราจะเคยกินตามรถเข็นใช่ป่ะแต่อันเนี้ยรู้เลยว่าไม่ใช่เนื้อข้างในของมันคือแบบแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด อย่างสัมผัสได้เออแหนมหมูใบตองย่างนะครับมันใหญ่มากจริงเธอว่าเรากินคำเดียวหมดปะ <laughs> อย่างนี้เหรอ ความที่เขาทอดข้างนอกอะครับมันมียังมีความหอมของแบบบริบททั้งหมดอยู่อร่อยอันนี้ก็อร่อย มีไก่ฉีกนะครับมีหมี่มีไก่แล้วก็เป็นไก่ที่ฉีก อร่อย คิดถูกที่เอาทุกอย่างใส่ในคำเดียวกัน โอเคตำซั่วหมูกรอบนะครับ มีกระถิน มีกุ้ง มีผักบุ้ง มี element เยอะมาก เฮ้ย อืมอืม เคี้ยวไปร้อยครั้งหมูกรอบยังไม่หยุดกรอบเลยอ่ะ คือมันมีความนัวของส้มตำ ความกรอบของหมูกรอบ และความหอมของกระถิน combination กันสามอย่างทุกอย่างมารวมกันคือแบบอร่อยมาก คุณพระ เรื่องความแซ่บความนัวครับ ต้องยอมเขาเลยจริงๆนะครับเพื่อนๆ บอกได้เลยว่าพริกเป็นพริกปลาร้าเป็นปลาร้าอร่อยแซ่บหลายอีหลีแซ่บอีหลีสุดๆ แล้วเวลาที่กินของแซ่บแบบบอกเลยว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้อะครับโลโก้หันหางบอกเลยว่า ดับความแซ่บได้ทุกอณูดับความแซ่บความร้อน แต่ว่าไม่ดับความอร่อย พอยิ่งทานคู่กับอีสานแบบพรีเมียมแล้วยิ่งอร่อยมากขึ้น สามารถสั่งผ่านได้ที่ Singha Online เลยนะครับผม สั่งได้ทุกที่ส่งฟรีถึงบ้านครับ ดื่มน้ำสิงล้างปากกันไปแล้ว ต้องมาปิดท้ายที่ขนมหวาน ขนมโค เป็นขนมต้มลอยในน้ำกะทิครับ อร่อย เนื้อแป้งบัวลอยอ่ะนิ่ม นิ่มมาก อร่อยแบบนิ่มแบบว่า
เนื้อแป้งขนมโค
<laughs> หอมตั้งแต่กลิ่นในปากจนถึงจมูกเลยอ่ะ แล้วคือโดยรวมอร่อย แล้วเนื้อกะทิ น้ำกะทิอะครับ หอม เข้ากันแบบทุกอย่างอ่ะ perfect มาก เข้ากันสุดๆ พูดถึงขนมโคแล้วเพื่อนๆสงสัยไหมครับทำไมเขาถึงเรียกว่าขนมโค เอาจริงมีสองทฤษฎีมาจากที่ทีมงานเราทั้งหมดนะครับ ไปทำ research มานะครับผม ข้อที่หนึ่งอะครับ ก็คือขนมโคเนี่ยมาจากตัวประเพณีของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม มาจากตัวของจังหวัดเพชรบุรีนะครับผมเขาก็จะแข่งวัวกัน ก็จะมีการเอาขนมเนี่ยมาให้ทุกคนกิน เขาก็เลยชื่อว่าขนมโค หรือทฤษฎีที่สองนะครับ เกิดที่จังหวัดเพชรบุรีเช่นเดียวกัน ตอนเทศกาลนั้นใช่ไหมครับ ชาวบ้านน่ะก็จะมีการรวบรวมเงินกันมาเนาะคราวนี้ก็รวบรวมเงินปุ๊บก็ไปจ้างศิลปินแบ็คพิงค์มิลลิบิยอนเซ่เขามีเทศกาลมีชื่อว่าโคเหมือนกัน แต่โคเชล่าก็เลยเป็นขนมโคเชล่าอ่ะคราวนี้เพื่อนๆก็ลองทายกันว่าสองข้อนี้ครับ ข้อไหนจริงหรือข้อไหนจ้อจี้ ก็ลองคอมเมนต์กันครับ และสำหรับใครที่อยากมาร้านนี้นะครับ แนะนำครับว่าให้โทรจองก่อนนะครับผมเพราะว่าร้านเปิดตั้งแต่ สิบโมงถึง สองทุ่มนะครับผมแล้วก็หยุดทุกวันอังคารครับ บอกเลยว่าคนเยอะมากๆนะครับ ถ้าไม่โทรจองเนี่ยระวังพลาดแน่ และถ้าเกิดไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับ อย่าลืมครับกดติดตาม Singha Online ไว้นะครับผมมีคอนเทนต์ดีๆมาฝากทุกคนตลอดครับ